อยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็หลังจากที่ อาบน้ำมนต์แล้วนะครับ ตอนนี้ คุณสุนะฮะ กำลังนั่งพักอยู่นะครับ คุณสุครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โล่งค่ะ
โล่งโล่งเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็หลังจากที่เราได้มาทำของอาจารย์ไล่ของรู้สึกจะมีภูตผีปีศาจหลายตนเลยนะครับ มีทั้งกุมารมีทั้งเด็กมีทั้งผีตายท้องกลมอะไรด้วยใช่ไหมครับ ที่คุณไปเคยไปทำมา อันนี้ทำมาเมื่อกี่ปีครับ
ทำมา ตั้งแต่อายุ29
อ๋อ29ปี
ตอนนี้43
อ๋อ43ปี
แก้มา7 ปี
แกมา7 ปีแล้วทำมาหลายที่หรือเปล่าครับ
ทุกที่
อ๋อ ทุกที่เลย
พังงา
ที่เจอ
ทุกที่ที่เจอ
ที่
ยังไงอยู่นะ
สำนักฤาษี
ครับผม
ตาไฟที่พังงา
อืม
บ้าน
อ๋อทำมาหลายที่อาจารย์ครับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับที่
เยอะ โห หลาย
ไม่ตอนเริ่มแรกจากการที่
หลาย ตอนเริ่มแรกก็พอสวดเสร็จปุ๊บ
สวดเสร็จปุ๊บ
อาการก็ล้มหงายขาแข
อ๋อล้มหงายขาแข
ขาชี้ฟ้าเลย
ขาชี้ฟ้า ผมเข้าไปเมื่อกี้ก็สั่นแล้วอะ
แล้วก็ สั่นสั่น
ลาดลงมานะตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าไล่ของออกด้วยนะฮะ ครับผม คุณสุรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมตอนที่มาหรือเปล่าครับ
ถ้ารู้สึกอาการเกร็งจะคลายแต่ว่าเสียงก็คือ
ค่ะ เดี๋ยวมันจะลง
ยังมีเสียงธรณีกันแสงอะ
ชุดนี้มีเปลี่ยนออกไปใช่ป่ะ มีเอาเก็บไปก่อน
อืม
เสียงธรณีกันแสง
เป็นเสียงธรณีกันแสงเสียงสวดศพเลยใช่ไหม
เสียงกังวานมัน
ที่เขา
อ๋อ
หลายปีมันหลายปีอยู่ นะเอายกมือพนมขึ้นแล้วหน่อยสิยกมือพนมขึ้นเดี๋ยวจะให้เสียงก้องก้องหายไป
โอเค นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์กำลังจะจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพียง เพียงนะ
ออกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
นะเดี๋ยว
รู้สึกว่าจะหลุด
ดูสัมผัสครับ
จะดูสัมผัส ลองกว่าเดิม
จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเป็นระยะระยะเดี๋ยวดีขึ้นก่อนนะ
ดีขึ้นและโล่งและโล่งหรือเปล่าครับตอนนี้
ค่ะก็ไม่มีแน่นหน้าอกคือช่วง
เดี๋ยวต้องทิ้งเวลาสักหน่อยนะให้เขาพักฟื้นหน่อยก็ได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยน
ที่รู้สึก เป็น
จะรีบปุ๊บปั๊บกลับเลยไม่ได้นะต้องขอให้อาจารย์มั่นใจก่อนว่า
ก็คือว่าช่วงที่ว่า
ถอนได้แล้ว
ตอนทำไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ออกไปกลางทางย้อนกลับมา
อือฮึ
แต่รู้ว่า
ที่
เขาบอกว่า เป็นของดี บริเวณวัด ก็รู้ว่าไม่ได้ถามไอ้ของดีนะคืออะไร
อือฮึ อือฮึ
เขาบอกว่าอุดเข้าเส้น
อือฮึ
ถอดกุญไสยออกแล้วเอาของดีอุด เข้าเส้น
มันเป็นมนต์ดำของไทย
ต้อง ทำวัน
อ๋อเป็นมนต์ดำของไทย
เป็นมนต์ดำของไทยเป็นของต่ำ
อ๋อเป็นของต่ำ
ที่เขาได้รับมาเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นเดรัจฉานวิชา
ครับผม
และสิ่งที่ทำถอดถอนไปเนี่ยมันเป็นพุทธคุณ
ใช่ เพราะตอนทำเราไม่ได้ศึกษาเพราะเห็นในมันเป็นในวัด
อืม
เป็นพุทธคุณมันถอดถอนได้หมดอ่ะ
แต่อันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อ
โอเคอย่าเอ่ยชื่อนะฮะอันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะครับคุณสุ
ไม่เอ่ยชื่อ แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวแน่นอนที่เป็นนี้
ครับผม
แล้วก็ตายไปหลายคนแล้ว
อืม
แล้วก็มีอีกสองคนที่รอด
ตายปีก็บอกอีก 6 เดือนนะถ้าไม่มาจบแน่
อืม
อีกแค่6 เดือนถ้าไม่ถึงการจบแน่
เขา
เพราะเขาตกเศษหนึ่งด้วย
เอา ผ้าขาวคลุมตาสังมัดดอกบัวเสียบ
เขาเรียกว่า
แล้วก็บิดคอให้หมุนขาด
อืม
เป็นศพตาย
แล้วก็ เอาน้ำมันอุดเข้าหู
เขาเรียกว่า
แต่ตอนที่เอาน้ำมันก็คือไม่รู้คิดว่า
บางสกุลเป็นบางสกุลตาย
อืม
เป็นน้ำมนต์เพราะไม่ได้ศึกษามา
อ๋อบางสกุลตาย
บางสกุลตายเขาชักแต่บางสกุลตายไว้
แต่พอทำ ก็ไม่รู้แล้วว่าเขาทำอะไรให้เรามั่งเพราะเหมือนมันเหมือนตาย
ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเลี้ยงไข้
บังคับตัวเองไม่ได้
โอเคขอบคุณ
มันเหมือน
เลี้ยง
มากครับ
เลย
ไข่เลี้ยงแขก
คุณสุนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ